ต่างชาติก็จะเดินผ่านสะพานนี้ทุกคนนะครับ ที่จะไปที่ซอยสรนคมนะครับ นี่ครับ เพราะว่าฝั่งโน้นนั้นเป็นสนามบินดอนเมืองครับ นี่คือวัดดอนเมืองจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ วัดดอนเมือง นี่คือคลองเปรมประชานะครับ ฝั่งนี้ครับ บ้านเขาฝั่งนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้อ่ะ นี่ด้านหลังวัดดอนเมืองนะครับ นี่นะครับ ป๊าบนะ นี่คือถนนสงประภานะครับ นะครับ เดี๋ยวมาฝั่งนี้ก็ คลองเปรมประชากรนะครับ แต่ฝั่งนี้อยู่ระหว่างการดำเนินงานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ดำเนินงานนะครับกำลังสร้างบ้านริมคลองนะครับ นี่ครับ ลุงนงดอนเมืองก็ถ่ายบรรยากาศนะครับค้นเข้าไปเลยนะครับนงดอนเมืองแกก็ถ่ายไว้อยู่นะครับ เห็นไหมครับส่วนมากจะมีต่างชาติเดินผ่านตรงนี้พี่น้อง เราสปีกบางครั้งก็นะครับ <coughs> ฝรั่งบ้างนะครับ เดินผ่านไปตรงนี้ก็จะเจอ ไปเข้าตรงซอยสงประภาสองก็เดินทะลุออกไปตลาดลาว ใครที่อยู่ตลาดก็จะเจอฝรั่งลากกระเป๋าผ่านบ้างนะครับ เพราะว่าจะมี ที่พักอาศัยอยู่ที่ซอยสรนคมเยอะนะครับ เป็นโรงแรม ขนาดเล็กนะครับนะครับที่พักเยอะแยะมากมาย เพราะว่า อาศัยแต่โรงแรมใหญ่มันไม่พอนะครับ พื้นที่ตรงนี้ ฉะนั้นเขาก็ เลยต้อง มาลากกระเป๋ามาพักแถวโรงแรมขนาดย่อยในซอยสรนคมเยอะแยะมากมายนะครับนะ ตรงนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินงานนะครับ วันนี้ก็วันที่นะครับสิบเอ็ดนะครับสิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับผม ฝั่งโน้นสนามบินดอนเมืองนะครับ ฝั่งโน้นนะครับอ่านะครับ ทางรถไฟฟ้า เวลา รถไฟดีเซลรางวิ่งผ่านมาก็จะยกระดับขึ้นไปวิ่งเส้นบนนะครับ ตีคู่กับอ่า รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ เวลาผ่านเข้าพื้นที่ เดี๋ยวนี้เขาให้ยกระดับขึ้นไปวิ่งข้างบนครับผม อ่า ก็หัวลากก็จะหนักหน่อยนะก็จะเสียงก็จะหนักเป็นพิเสียงก็จะดังเป็นพิเศษหน่อยนะครับเวลารถไฟดีเซลรางผ่านนะครับ เห็นไหมครับต่างชาติเขาก็จะเดินผ่านตรงนี้ครับเนี่ยสะพาน นี่คือคลองเปรมประชากรนะครับท่านแปรรายงานครับผม